สวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอด วัดปู่เก้าสามเนาะพี่น้องเนาะแอดตั้งสายางวดที่แรกงวดแรกก็ตั้งสายาว่าปู่เก้าสามเนาะพี่น้องเนาะ แอดมาตามงวดแรกก็คือเข่าสี่ศูนย์เต็มๆเนาะพี่น้อง เข่าสี่ศูนย์ เข่าเต็มๆพี่น้องเลขหลายคู่ก็จริงแต่ปู ให้ตรงๆเนาะพี่น้องปูให้บนล่างตรงๆบ่ต้องกลับ แต่ปูกลับให้แต่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็คือเข่าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ แอดมาตามงวดแรกก็คือเข่าแตกเปี้ยงเลยเนาะพี่น้อง เลขวิ่งกับเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะมาทั้งบนทั้งล่างได้อพี่น้องได้อนี่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้พี่น้อง วิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งมาทั้งศูนย์มาทั้งหนึ่งศูนย์อยู่บนหนึ่งอยู่ล่างได้พี่น้องได้อ ส่วนจับคู่ปูให้ตรงๆทุกตัวตนมีศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่มันกลับในตัวพี่น้องเข่าสี่ศูนย์เต็มๆเข่าศูนย์สี่ตรงๆพี่น้อง นี่เห็นบ่ ตัวอื่นนี่ปูบอกว่าตรงๆบ่ต้องกลับแต่ศูนย์สี่สี่ศูนย์มันกลับในตัวนี่พี่น้องเห็นบ่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อแอดใส่สายยาปูว่าปูเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อมางวดแรกกับเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งน้ำกันเลขปูนี่เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขสูตรเลขคำนวณ มาตามกันต่อพี่น้อง ไปบ่ได้ละปู ผมไป ผมไปใส่ตัวพี่แล้วพี่
อืม
ผมไปมักศูนย์เจ็ดหลายโหดไปปูกับสิบเจ็ด
เออ
เห็นไหม
มันจะร้องแบบนั้น
มันเป็นตัวร่อง
อืม
มีสี่ศูนย์ศูนย์สี่ละปูกลับให้นอกนั้นปูบอกว่าตรงๆมันบ่
เออมันกลับ
มีนี่มีศูนย์สี่สี่ศูนย์มันกลับในตัวไหมปู
เออกลับอยู่
ครับกลับในตัวมีศูนย์สี่สี่ศูนย์แล้วกลับในตัวนี่
ยิงสิบสี่จอสิบสี่เจ็ดสี่
ปูบัดปูบัดไปจอสิบสี่บัดนี้
เออสามศูนย์เออตัวหนึ่ง
ครับนี่สาม
ศูนย์เจ็ด
ครับไปออกสามตะวาเลขกันตะวาเลขวิ่นปูมาทั้งหมดทั้งรางดิ
เออ
ถ้าวิ่นเอานี่ได้ทั้งหมดทั้งรางนี่ปูนี่
ได้อยู่
ได้ทั้งหมดทั้งรางนี่เลขวิ่นปูนี่
เข้าหมดมันเข้า
อืม
จังเลยมันเข้า
เข่าหมดเลยคือเข่าคักแต่ครับ
มันเข้าทับกันโพด
เลขวิ่นก็มาทั้งบนทั้งล่างเข่าคัก
อืม กับหนึ่ง
เลขวิ่งปูก็ให้วิ่งศูนย์กับหนึ่ง ผมมาตะบันหนองกุงเขาเจ้าคือว่าไม่ออกคือถือคักถือหลายแท้
โอ้ยบอกไม่ออกไปบอกที่ศูนย์นี่ล่ะแม่ไปว้าเลย
บอกสี่ศูนย์ตัวเดียวแต่ว่าให้ผมก็หลายคู่อยู่แต่ว่าปูก็มีตัวเด่นอยู่
เออบอก อืม มันหลายตัวแต่ว่ามัน
หลายอันซ้ำนี่ขั้นขั้นหลายนี่เขาเขาบนเขาล่างนี่ก็ว่าเป็นคักอยู่ครับนี่ อืมสุดยอดเลย เลขเนี่ย เลขวินนี่แหม่มาทั้งบนทั้งล่างคือเก่งจ้ะ
มัน
ก็
เขาติดอยู่ตลอดแต่ว่า
ครับก็เจ้าว่าเขามาทั้งปีเลยเด้อันอันอันคนมันคอก็โอบันน้องกรุงครับ
อืม
เพิ่นว่าอันนี้ก็มาจากนั่นนะครับ
มันมัน มันนั่นจับบ่ถือว่าง่ายๆแต่ว่า
เอาจับเอาจับมาถือจังใด
เออ
คือถืออยู่ครับนี่ศูนย์สี่
เที่ยถือกระถือเที่ยวอันนั้น เอ้ย
แต่ว่าเลขวินปูนี่เคยหลุดบ่ครับผมถามนี่ครับ
นะ
มันคือเข่าคักเข่าทั้งหมด
เมื่อกี้ จอถือเรื่อยเด้ตะกี้
ครับ
อืมทั้งเที่ยจอถือเลี้ยงงวด ผู้มั่วนี่ซุยหน้าซุยหลัง
ครับแต่ว่าเลขวินปูนี่เคยหลุดบ่ครับต้องมีไม้เห็นมันบ่ครับสี่ตัวนี่
หลุดหลุดอยู่ดอกร้อยเที่ยหลุดอยู่คือสองเที่ยนี่แหละ
ร้อยเที่ยน่ะหลุดสองเที่ย
เออทั้งเที่ยก็หลุดสองเที่ยนี่แหละสองสองเที่ย
ปาด ปูว่า ปาด
แต่ว่า มันมีตัวแหนมมาแบบของตู้นั้นนั้นพอบ่มีตัวแหนมของข่อยมีตัวแหนมนี่ อืม
โอ้ยเอาแตะเลขวินนี่ก็โอเคแล้วครับผมว่านี่
ตัวเออที่ตัวยัง
แตะเลขวินนี่
อืม ว่า งวดนี่มัน
เอาปูถืออยู่ตัวครับมัน
ถืออยู่นี่ มันได้ตัวทุนกันยังวะ
โอ
นี่ตัวจ้อเนี่ย
โอ้ยปูไปปูไปจอด สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสามศูนย์นี่
สามศูนย์โอ้ย
เออนี่สี่สิบสามสิบกานี่เออ
ปาด
อืมหนึ่งสี่นี่
แต่ว่าแต่ว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ปูมีอยู่ตัวนี้
นี่อยู่ตัวนี้
โอ้เอาหน่อยตัวนี้ปาดโอ้บ่หน่อยได้ได้หมื่นหนึ่งตัวนี้
อืม ตัวนี้ก็ซื้อว่ากลับนี่ นี่
อ้าวสี่ศูนย์
สี่ศูนย์นี่ บอกไม่ออกก็ออกบอกสี่ศูนย์
บอกสี่ศูนย์
อืมว่าบอกสิบสี่นี่ซื้อหน่อยนี่
ปาดติตัว
สิบสี่สี่ศูนย์ผมบอกกลับ พอสี่หนึ่งพอกลับอยู่
อ
โอื้ยสี่ศูนย์ผมบอกกลับ
ม ของปูแม่ คือ
ว่าได้แต่ทุน
อืม โอ้ย ถือคู่บินเนาะปู
มันเออ
ถือคู่อันแต่บ่ได้แต่ปูบ่ได้กลับเลข
เออมันจอบ่เข้า
อืม
มันจังผู้โม่นี่จะเป็นจังไดเปิ้นหน้าเปิ้นหลัง ได้กี่สองงวดงวดสองจองวดสามจอเข้ารถถูกรถ
อืมครับ
เดี๋ยวนี้ละ ตัวหนักเขาบ่เข้าเข้าตัวเบาโอ้
บ่เข้าตัวเน้นเนาะครับเนาะ
อืมบ่เข้าตัวนี้ จอสามศูนย์บ่ออกสามมึงว่าสงสัย ศูนย์กับหนึ่งน่ะนะมัน
จอสามศูนย์ออกสามหนึ่ง
อืม อืม จอหนึ่งสี่บัดออกศูนย์สี่ งวดนี้มันมาตัวรองงวดนี้ว่ามันมาตัวรอง เลขของทุกเลขของทุกคนก็
เอา
มันก็เข่าอยู่มันเข่าตัวเดียวมันเบิ่งบ่เป็นตัวนี้อืมมันสิเข่าทีละ
เอา ครับ บ่ครับเอาเลขปูเลขวินปูนะจังจังคักครับ เดี๋ยวเลขวินงวดนี้ครับ
งวดนี้มัน หนึ่งสองสี่ห้า
เลขวินเนาะครับเนาะเดี๋ยว
ตัวหาประกบละเออตัวหาประกบกับหาประกบถือก็ถือแล้วคิดว่า
ตัวตัวแนม
สั้นละ
เอาปูให้เด่นสองบ่ครับ
เออเด่นสองสองนี่เด่นกว่า อืมเด่นกว่าหามองไงหาเป็นตัวรอง
ครับ โอ้หาเป็นร่องครับผม
อืม ตัวเด่นนั่น
โอ้ยเลขวินนี่ก็วิน
อืม
โอ้ปูว่าเด่นสองนะครับเนาะ
เด่นสอง
เด่นสอง
อืม
เลขวินเนี่ยบ่มา หนึ่งสี่หนึ่งหาอีกบ่เนาะเลขปูเนี่ยเนาะมามาน้ำกัน เด่นที่สองรองห้า
อาตัว หาหาประกบออกออกเข้าแล้วล่ะ
ครับ
อืม
อันวินเอาอยู่ในนี่เลยเนาะครับเนาะ
อืมเนี่ย
วินเอาในนี่
คันวินออกในนั้นคันเอาหมดมันก็ถึกรถแล้ว
เก่าหมดแล้วครับเลขสี่ตัวบ่หลายนี่ครับ
โอ้โห มันหลายฮะ
โอ้มันโอ้เลขสี่ตัวบ่หลายดิครับ
หา หาตัวตัวใดตัวหนึ่งเอา
โอ้ปูขีจอให้
เอออันนี้จะจอให้แล้วนี่
จอกระบอกขั้นจับคู่ไหมครับประกบไหมครับ
คันประกบแล้ว ประกบนี่ยังนั่นอยู่มักมัก
เออนั่นเด็กตัวปูเขียนไว้นั่นเด็ก
เขียนเขียนเออเขียนน้ำซื้อๆตัวนี้ท่านได้ท่านได้
ครับ นั่นเด็กตัวเคียงไม้ถูกของปูนเด็กตัวเคียงไม้ถูกของปูนเด็ก
เออ เออตัวนี้ละ
โอ้มีหาสองเดี๋ยวผมเขียนเรา
อืม
มี หาสอง
อืม
ตัวปูกากบาท
อืมอ่า
แล้วก็สองศูนย์ป่ะครับ
สองศูนย์
โอ้แต่ว่าในศูนย์นี่ผมมีศูนย์อยู่ในเลขวิน
ว่ามีแต่เขาเอาตัวสองนี้มาประกบ
โอ้เอาตัวสองมาประกบ
โอ้เลยสองศูนย์ศูนย์
สอง
สองศูนย์ศูนย์สองนี่
โอ้สองศูนย์ศูนย์สองนี่กลับในตัวเลยป่ะครับนี่
เออครับ
คิดว่าเป็นคือยังไง อันบ่ครับคิดว่าเป็นคือสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่บ่
อืม
แล้วก็ตัวใดครับมัน
สองห้าห้าสองนี่ก็กลับนี่
ว่าให้ เอฟ ซี กลับเอา
อืม
ขั้นเขียนมันขีดเต็ม
อืม
สองเจ็ดบ่ครับ
สองห้าสองเจ็ดโมเมนต์
โอ้โอ้บ่แม่นตัวเน้น
โมเมนต์ตัวเน้นพวกตัวเน้นนี่มันตัวนี้ ซุ้มขีด
โอ้ห้าแปด
ห้า
โอ้แปดห้า
แปดห้าห้าเก้า
แปด แปดห้าห้าเก้า
อืมแปดห้าห้าเก้าเออ อืม
แปดโอ้ยตัวหนังสือบ่งาม
อืม
แล้วก็
ห้าเก้า
ห้าเก้า
อืม ซุ้มมันนี่เป็นตัวร้องดอกนะ
อืม
ซุ้มนี่เป็นตัวร้องกันกันเสียซุ้มนี่ กันตัวจอพวกเขาว่าไง
ตัวกอจุจอว่าเขาตัวใดครับ
อืมกันกันซุ้มกันซุ้ม
เอาตัวกันครับเดี๋ยวผมเขียนตัวกัน
เพราะมันหลายพวก อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เลขตั้งสิบสองตัว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองคู่
มันหลาย
โอ้มันหลายเอาเอาตัวตัวจอเนาะครับเนาะ
เออก็
ให้เอฟ ซี เพิ่นวิ่นเรา
เออ
ให้เอฟซี
เท่านั้นนะ
เพิ่นวิ่นเรา
มาซุ้มตัว ซุ้มตัวเน้น
ครับเอาตัวตัวปูจอนี่แหละ
อืม
กะบนล่างไปกลับ
คิดว่างวดหน้าว่าไม่แปดหาเด้มันมันหา
โอ้ปูมันใจ
มันหาหาหาสองนี่แหละพวกนี้แหละมาพวกมันพวกมันใจพวกง่ายๆนี่
โอ้ปูโอ้ปูมัน โอ้ปูมันใจตัวนี้
ห้าสองสองห้านี่แปดห้านี่พวกกราฟนี่ แปดห้านี่ต้องเป็นแปดห้ารถห้าแปดว่าเป็นละ
โอ้ โอ้ปูปู
อืม
เพราะว่าหาสองสองหานี่กลับเนาะปูเนาะ
อืมกลับ
แต่ก็กลับบังไว้นั่นแน่ละครับนี่
อืมกลับบังไว้
อืม
ว่าจังสี่ได้เลยกันว่าจังสี่
อันนี้ปูผมขอชุดเต็มนะครับ ผมครับผมขอชุดเต็มนะ
เนี่ย
ครับ
โอ้
เดี๋ยวผมมีท้ายเอาครับ ขอชุดเต็มของปูนะ ชุดเต็มเอา อันนี้คือชุดเต็มเนาะปูเนาะ
อืม
ชุดเต็มนี่คิมี
คือเต็มแล้วสิบสองตัวนี่
ครับสิบสองคูคือชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ
กับบ่แม่นเลขขั้วเนาะปูเนาะ
เงินเลขพวกเป็นเลข
เออบ่แม่นเลขขั้วเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ชุดเต็มปูจับคู่ไว้คร่าวๆนี่คือ
เลข
สิบสองคู่ ห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็สองเจ็ดสองห้าสองแปดหนึ่งห้า อันนี้เป็นอย่างปูนี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า โอ้ยเลขบ่หลายเด้ปู
ห้าเจ็ด
เลขมันกลับเลขกลับเด้ปูนี่
มันกลับมือ
โอ้ยเลขเลขบ่ครบสิบสองขั้นจับเป็นโต
เออมันจะเป็นตัวมันก็
โอ้ปูกลับนี่ห้าสองสองห้ากะกลับศูนย์สองสองศูนย์กะกลับ
อืม เออ
โอ้ยเลขบ่หลายปูนี่ เลขบ่หลายพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อนี่ อันนี้คือปูจับชุดเต็มกลับตัวพร้อมตัวนี้มันก็เลยหลายปู
ครับ
ที่จริงแล้วบ่หลาย
ก็สิกลับก็ย่านพระ
ย่านพลาดโอ้ปูกลับย่านพลาด
โอ้ย เออซุ้มนี้มันเป็นตัวกันนะซุ้มซุ้มเป็นตัวจอซุ้มนี้นี่ซุ้มเป็นตัวหนักเอาไง
อืม ครับ อืม
อืมซุ้มเป็นตัวหนักอะไร
อ่ะ ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งตัวปูเจาะบาดนี้พี่น้องเอ้ยตัวปูเจาะ ขั้นบ่มักอหย่างกับปูขั้นอันขั้นบ่อันมักปูจับปูเฮาก็วิ่นเอาอยู่ในนี่แม่นบ่เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อของปู สามปู่เก้าสามปล่อยต่องวดเด้อพี่น้องปู่เก้าสามปล่อยต่องวด เอฟ ซี ทุกคนบ่ต้องรอเด้อพี่น้องเด้อปู่ปล่อยต่องวดมันเป็นลูกสูตรเลขคำนวณ เลขติดเลขวิ่นของปูนี่มาทั้งบนมาทั้งล่างเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างสามหนึ่งศูนย์สี่เข้าเต็มเต็มเนาะพี่น้องเนาะแอดกะ ให้เบิ่งแล้วแต่ต้นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เลขติดเลขวิ่นของปูกะหนึ่งสอง สี่ห้า ปูว่า ร้อยงวดสิหลุดอยู่ประมาณสามงวดเนาะพี่น้องเนาะเลขติดเลขวิ่นของปูนี่ ต้องมาให้เห็นล่ะในไพ่สี่ตัวนี่ ปูว่าสี่ตัวนี่ต้องมาให้เห็น ส่วนเลขวิ่งบนล่างนี่ปูให้วิ่งสองกับหาเน้นที่สองได้พี่น้องเน้นที่สอง ส่วนจับคู่นี่ หาสองสองหาปูให้กลับตัวน้ำได้พี่น้องเด้อศูนย์สองสองศูนย์ปูกลับให้แล้ว ส่วนแปดหา หาเก้านี่ปูว่าบ่ต้องกลับตรงๆไม่ต้องกลับนี่ แปดห้าเก้าห้านี่ เอ้ยห้าเก้านี่ แปดห้าห้าเก้าไม่ต้องกลับ แต่หาสองสองหาปูว่ากลับตัวไม่ได้อพี่น้องเด้อห้าสองสองห้าอย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็หา ซื้อลอตเตอรี่กันเนาะพี่น้องเนาะลอตเตอรี่ก็มาหลายพี่น้องลอตเตอรี่มีมาแล้วเต็มแผงอยู่ อยวน ในเมี่ยงนี่มาแล้วพี่น้องแอดไปเบิ่งมาแล้ว ลอตเตอรี่เต็มอยู่ ปูสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องมันมันๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน งวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนี่ ขอให้โชคดีทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม